ดูรีโมทดิ ไม่ดู
รีโมทอยู่ไหนรีโมทอยู่ไหนนุกดีนุกดี
ดู
อันนี้
ดู
อันนุกนี้
ดูนิ่งเลย
อันนุกดีนุกดี ไหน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  ไหนให้คุณพ่อเล่านิทานดิ
นี่ กุ๊กไก่กุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ กูปิดทีวีหน่อยดิรีโมทถอยนะ รีโมทอยู่ไหน
ไม่รู้
สีดำอ่ะ
จ๊ะเอ๋ นี่นี่ นะ น้องแก้ว
เอามาคุณพ่อนะนี่ครับ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่พาไปคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย ไก่เอ้ย ตั้งไข่ต้ม ต้มไข่กิน ไข่โดดกินโดดกินไข่เน้อ นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเท่า ควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโต นกเอี้ยงหัวโต ฝนเอ่ยฝนตกตกมาแรงแรงปลาตัวเล็กเล็กเข้ามาตีแป้งตัวหนึ่งฟันดำตัวหนึ่งฟันแดงเข้ามาตีแป้งฟันแดงฟันดำ ไหนไหนไหนฟันแดง ตัวไหนนะลูกตัวไหนฟันแดงฟันดำ
ไหนฟันแดงฟันดำตัวไหนฟันแดงเร็ว
ค้างคาวเอ่ยบินมายืดยืดค่ำค่ำมืดมืดเราจะไปสวนไหนจะไปสวนหลวงจะเก็บมะม่วงมาฝากว่างเด้อ เออก่อนลูก ฝากบ้างเด้อ โยนเนยโยนยาวค้างคาวกินกล้วยรักน้องไปด้วยช่วยกันโยนยาว โยนยาว จับปูดำขยำปูนา จับปูมาขวาปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปร้องโออะไร นอนเปให้หลับไป เออ โอ้หลับไปเลยใช่ไหมลูก จับปูดำมาทำมือด้วยจับปูดำจับปูดำก่อนจับปูดำกระยำปูมา
ปูนา จับปูม้าหาปูทะเล
จับปูมาคว้าปู ทะเล สนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปร้องโอละเฮนอนเปให้หลับไป จับได้เลยจับปูดำกระยำปูนามาเอาไม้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  เอาหน้าไม้ จำจีผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยหนาพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมไตโยโฮ
โห ฮิว
ฮิ
<laughs>
ว
อิ วใจโยโหฮิ
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอมาหางงอกอดคอโยกเยกโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอมาหางงอกอดคอโยกเยกเอาใหม่เอาใหม่
ว
แมงมุมมาขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากะกระพุ้งก้น แมวไล่ก้นจัดก้นแมวดำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
แมงมุมและขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากะกระพุ้งก้นอะไรโยนโยนติดก้นน้องแก้วมา
<laughs>
เย่ ติดก้นน้องแก้วตรงไหนลูก โอ้โอ้ติดก้นตรงนั้นเหรอ มดเอ๋ยมดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงเอ๋ยอะจุ้งแฉ่งจุ้งแฉ่งเออ
เสียงดังนะเนี่ยเสียงดังนะเนี่ย